สวัสดีครับผมป๋อมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยน ใบมีดนะครับของเครื่องตัดหญ้า HUI ขนาดหนึ่งเมตรสามสิบที่ติดรถไถนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้มาประมาณสองปีแล้วนะครับถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็สองร้อยชั่วโมงนะครับ ก็คิดว่ามันไม่ค่อยคมแล้วนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนใบมีดแล้วก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า แนวทางเปลี่ยนมันเป็นยังไงแบบไหนยังไงคือมันมันมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่เพียงแค่ว่าอยากทำคลิปเผยแพร่ว่า เปลี่ยนเองได้อะไรได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวใบมีดให้ดูนะว่ามันค่อนข้างจะสึกมากแล้วนะครับ อ่านี่ตัวใบมีดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะแล้วจะเปรียบเทียบกันดูว่า มันสึกขนาดไหนยังไงนะครับ ตัวแกะนะครับ นี่ประแจผม อ่า เดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าเกียร์ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับผมจะต่อด้ามนะ เห็นไหมครับ ผมฉีด โซนิกตั้งไว้คืนนะครับ ก็ยังค่อนข้างจะออกยากนะ อ่า นี่คือของเก่านะครับ นี่คือของใหม่ น็อตเก่า บูทเก่า น็อตใหม่ บูทใหม่นะครับ ใบมีดเนี่ย ผมใช้เป็นของสามมิตรนะ รอบนี้ของเก่าเขาเป็นเนี่ยครับของ HUI เลยเห็นไหมครับ คือโดยรวมเนี่ย เนี่ยใบมีด ก็ยังใช้ได้เลยนะแต่ผมมองว่ามันสึกแล้วอะ ประสิทธิภาพในการตัดมันก็ลดลงนะครับ ถามว่าใครเอาไปเจียได้ไหม ก็คงได้มั้ง แต่ผมคิดว่า ซื้อใหม่น่าจะดีกว่านะครับในความคิดผมนะ อ่ะเดี๋ยวประกอบใส่เข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวกวดอีกทีนึงครับเปลี่ยนให้สองข้างก่อนนะครับ ข้างนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งนะ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนใบมีดนะครับเราต้องมี safety นะเผื่อผิดพลาดยังไงนะจะได้มีเหล็กค้ำอยู่นะครับ อย่าไปเชื่อใจเครื่องจักรนะครับมันมีโอกาสผิดพลาดเหมือนคนนั่นแหละครับ นี่ติดแน่นเลย ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนใบมีดใหม่นะครับ เราก็ควรจะเปลี่ยนน็อตใหม่ด้วยนะ แล้วเก็บน็อตเดิมเอาไว้นะครับพร้อมกับบูท เห็นไหมครับ ของใหม่ของเก่า น็อตใหม่ น็อตเก่า นะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วครับ กับ เปลี่ยน ใบมีดเครื่องตัดหญ้าติดรถไถHUIขนาด เมตรสามสิบนะครับ ทั้งสองด้านเล่นเอาเหนื่อยพอสมควรนะครับ สภาพใบมีดเก่านะครับ น็อต เหมือนที่บอกนะครับถ้าเปลี่ยนใบมีด นะครับก็ต้องเปลี่ยน น็อตด้วยนะครับเพราะน็อตเนี่ย ก็สึกแล้วบูทก็สึกแล้วนะครับ อย่าขี้เหนียวนะครับ เปลี่ยนใบมีดเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนบูทนะครับ เราก็ได้ใช้ยาวๆ ใบมีดชุดนี้ก็กะว่าจะใช้ประมาณสองร้อยชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่อีกทีนะครับเพื่อว่าจะได้คมๆเวลาตัดหญ้าก็ รถก็ไม่ใช้แรงมากนะครับ ก็ใบมีดเนี่ยครับของสามมิตรนะครับผมซื้อมาคู่ละหกร้อยบาท รวมน็อตด้วยบูทด้วยก็ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนเองไม่มีค่าแรงช่างนะครับก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ที่คิดจะเปลี่ยนนะครับใบมีดเครื่องตัดหญ้าของ HUI ขนาดเมตรสามสิบนะครับตัวใบมีดเนี่ย ขนาดสามสิบเซนนะครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้า HUI นะครับที่กว้างเมตรสามสิบนะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับ ทุกครั้งที่ทำเกี่ยวกับรถนะครับให้เน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับอ่าเหมือนผมเนี่ย ผมมีตัวค้ำตรงนี้ไว้เผื่อ ระบบไฮดรอลิกมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ เหล็กอาจจะไม่ได้ช่วยทั้งร้อยแต่อย่างอย่างน้อยๆถ้าเราอยู่ข้างใต้แล้วมันหล่นลงมาเนี่ย มันก็หน่วงเวลาให้เราหนีได้ทันนะเออ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนใบมีดเครื่องตัดหญ้าติดรถไถของ HUI ขนาดเมตรสามสิบใบมีดใช้สามสิบเซนนะครับค่าใช้จ่ายก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปอะไรที่ มีสาระไม่มีสาระแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆรับชมกันอีก สำหรับวันนี้เหนื่อยมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ